บัวลอยมาตามนัด สำนักชลประทานที่ 12 สร้างพื้นที่ชะลอน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยา ขึ้นสูงเกือบเมตร ตอนบ่ายระบายเพิ่มเป็น 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะนี้มวลน้ำจากทางภาคเหนือยังคงไหลมาสมทบที่เขื่อนเจ้าพระยาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำฝนน้ำท่า ปัจจุบันปริมาณน้ำไหลผ่านสถานี C2 นครสวรรค์ที่ 2,730 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระบายผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่อัตรา 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ 16.35 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง มีปริมาณน้ำด้านท้ายเขื่อนอยู่ที่ 15.47 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ห่างจากตลิ่งแค่ 87 เซนติเมตร ด้านนายวัชระ ไกรสัย ผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ 12 ออกประกาศแจ้งเตือน เนื่องจากสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสมจากพื้นที่ตอนบน และในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทและข้างเคียง ทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงต่อเนื่อง เพื่อควบคุมการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราไม่เกิน 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กรมชลประทานต้องใช้พื้นที่ว่างเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อชะลอน้ำไว้เป็นการชั่วคราว ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนยกตัวสูงขึ้นไปอีก 90 เซนติเมตรจากปัจจุบัน โดยจะยกระดับ เหนือเขื่อนขึ้นเท่าที่จำเป็น และรักษาระดับน้ำไม่เกินบวก 17.00 เมตรระดับน้ำทะเลปานกลางครับ ส่วนการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาในตั้งแต่วันนี้เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป เขื่อนเจ้าพระยาจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำจากอัตรา 2,300 เป็นอัตรา 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ภายใน 4 โมงเย็นวันนี้ครับ ตกชั่วโมงละ 15 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยประมาณ และคงอัตราดังกล่าวต่อเนื่อง ระดับน้ำท้ายเขื่อนจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 10-30 เซนติเมตรครับ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ